สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน อันนี้เป็นผักนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บเนื้อนะคะทุกคน นี่เป็นลาบ เว้ามาน้ำลายแตกแล้ว ชวดชวด อันนี้ก็ส้มตำนะคะ ฝีมือของย่าเองตำ แต่ไม่ได้ดูให้ลูกหลานเบิ่งค่ะ นี่กับแมงจิกจั่นนะคะ ทุกคน หากินยาก มาจวดๆ กับย่าเด้อทุกคนทุกคน ลูกหลาน สวัสดีจากทางการเด้อ ลูกหลานทุกคน เสร็จเรียบร้อย มากินข้าวกับปู่ย่าเด้อ
สวัสดีลูกหลาน มา มากินข้าว
ก้อยเนื้อ
มีต้ม
จักจั่น
มีมา
ตำมะฮุ่ง มา มา มา
มา
มากินกับปู่กับย่าลูกหลาน มากินข้าวกัน ลูกแก้วมากินข้าวกับแม่เด้อ ลูกเอ หนูนาย หนูไม้ มา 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 หนูอีท เอ มาผ่านมา กินเด้อลูกเด้อ นี่แต่แนวแซ่บๆ
ครับ ลูกหลาน โอ้ย ตำบักส้ม บ่มีจักอัน ยังมาพันกันลูกหลาน ฝีมือก็บ่เนี่ยจอกเด้อเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
อันนี้คือแมงจิกจั่น หากินยากเด้อลูกหลาน ของแปลก เนี่ยก็ตำบักหุ่งเลย
จักจั่นเรไร เขาในดุงในโคกลูกหลาน เสียงจักจั่นฮ้องยาวๆ คือฮอดบ้านยาวคือ
เวลาไปตึกมันจะยาวๆ
เคยไปหาต่อยจักจั่น
เคย
เอาหมากกำบีใส่ ไปไผ่ยาวๆ
มันจะเป็นล้อม
มันจับปั๊บติดเลย ตอนนั้นก็พูดไปเล็กหน่อย ว่าไปแถวไหน เนี่ยใบมันป่าพวกไหนพวกยาวๆ จับอดปอดเอ็ดไปคอยยื้อเลย
แต่มันบางทีมันขึ้นเป็นล้านอย่างต้นเราขึ้นต้น
ทำได้ ขึ้นต้นไม้ มันสิบินออก ยิงออกไป มันก็ยิงมาจับปั๊บ พอจะตัวจับปั๊บ มองออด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 อยู่ เดี๋ยวไปมันจับไปเรื่อย รู้สึกว่าหลีมันเป็นกากเป็นแสง
สามคน
หมอกว้างคนเด็กมาใส่เหมือนจักรจันทร์
พี่น้องเอาผักให้ ว้าว อืม
เหนียวตึ๊บเลยเข้าไป คำว่าเขาเป็นเรื่องว่าอะไรกันกินเขาได้ ก็ที่ข้าวเหนียวสีใต้ หุงเขา ไฟกระดับพอไฟ
เปิดแล้วยัง
เพราะว่าเที่ยวเบิ้งเอากันเข็มมันขึ้นมาก วัดจะมีเราจังเมาขึ้นเที่ยวเบิ้งเอา แต่ไฟมันเป็นอย่างมันดับ
ถ้ามันตัดแล้วบอกเขาถ้าเข็มฮอต400แล้วเอาซับลงแล้วเอาขึ้น
ถ้ามันขึ้นมาตัวเข็มบอกแล้ว เที่ยวมาเบิ้งเอา เอาขึ้นไปมันก็บ่มีความหมายขึ้นไปมันก็ไม่ไฟ เราแล้วก็ไปเอา อ้วนไปใส่บ่พ้นอีก บอกบ่ได้สองมือก็บ่ได้นี่ลุง คือบ่ได้ มันน้ำบ่โตมันกำลัง มื้อใดน้ำโตมันก็ค่อยเข้า ก็เลยให้เพิ่นเอาเรียกขึ้นซอยก็เลยเอา ไปมาไว้บ้านเรียกนะ เอามาลงไว้บ้าน
ลบเอามาหมดเลยเนาะ
พวกคนเรียก เอาลงไว้ก็ข้าว นี่ก็27มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นน่ะบ่ได้มาสักคันเลย
มันก็ไปใส่
ว่าเขาฟังว่าให้มาก็บ่ได้มา ก็ใส่จิตใส่จิตเยอะมากเลยเหรอ คือว่าเป็นไปจะมือ
อืม อืม
แต่มือพุ่นไปพอ
ไม่ได้ไปเลย
มันไปเสีย
ไม่ได้ไป
มีแต่อันคนไข่มานวด
อืม
เรียนสื่อไม่ให้ สองน้อย
ฮะ
เรียนสื่อไม่ให้สองน้อย คือไว้เจอมันก็คือ ไปนอนแรงกับแม่จอด ไปต้มแซ่บแบบใส่ๆอะไรสาวถ้าเอาต้มมันกันนั่น แต่ลีเขาก็เห็นว่า
เฮ้ย
ทางเอา
ต้มแซ่บ
มันก็ผมมันก็สิบ่กิน
มันต้องซี่ขม ต้มแซ่บแบบใส่ไข่อ่ะเพราะเปรี้ยวๆอ่ะ เดี๋ยวต้มยำปะ
ก็มีแต่อัน ไปตำนั้นละคนเอา อันนี้เราไปไหนไม่ได้ทันทีเนี่ย
อันนี้ก็ได้ แต่ทำบุบอกให้เราใส่ขมไม่ต้องเอาขม เอาเปรี้ยวหน่อยหรือเปรี้ยว
แบบว่ามันใส่ไปสไตล์มันนะ
กดน้ำในตู้นี่อยู่ กดน้ำ
นี่
นี่ กวดกวด อันนั้นก็ติ๊กกันนี่
น้ำมันติด
ลมขนาดหลังเป็นโรยโรย สำหรับคลิปนี้ก็คือลาลูกหลาน FC ทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆการเงินกับทองก็ขอให้ร่ำให้รวย
ย่าแจ้ที่เขาแจ้ไว้เขา
แซ่ไว้
เขาแจ้ไว้หรือเปล่า ที่โลกเป็นมาปวดมาอย่าแจ้เขาเยอะ อุ้ย
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงจ้าร่ำรวยร่ำรวยนะคะ FC
ว่าเขาไปกินแล้วเว้ย
จะถ่ายมุมนอกให้ลูกหลานดูมันก็มืดลูกหลานเนี่ย มุมนอกนะคะ จะเอาอยู่ด้านนี้มันมืดทุกคน นี่แหละ บรรยากาศ มืดตึบเลย
มืดตึ๊บแจ้งเลย
อยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบายค่ะ